สวัสดีครับ ผมเชฟวินครับ นี่คือ Channel Vegan Startup ในคลิปนี้เราจะมาทำอูด้งซุปข้นมิโซะกันนะครับ และที่สำคัญเป็นสูตรเจด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับ
เค็มกำลังดี อร่อยด้วย สุดมาก
ใส่เห็ดหอมแห้ง1ดอก ตัดสาหร่ายคอมบุแห้ง 3-5 กรัม แช่น้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร พักไว้ 10-15 นาทีจนเห็ดเริ่มนุ่ม เลือกเห็ดที่เราชอบ 50 กรัม หั่นตามขนาดและล้างทำความสะอาด ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ 30 กรัม หรือจะใช้ผักฉ่อยก็ได้นะครับ ขิงสไลด์บาง 2 ชิ้น แนะนำให้บุบขิงเล็กน้อยนะครับ หรือจะใช้เป็นขิงผงก็ได้นะครับ หั่นเต้าหู้เป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการ 60-80 กรัม ตั้งหม้อใส่น้ำมันเล็กน้อย ทอดเต้าหู้จนเหลืองทั้งสองด้าน พักไว้ในจาน ผัดเห็ดที่เตรียมไว้จนสุก ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อย และนำไปพักไว้ในจาน ผัดผักกวางตุ้งจนสุก และนำไปพักไว้ และในหม้อเดียวกันให้ใส่น้ำสต๊อกที่เราเตรียมไว้ลงไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อน อย่าให้เดือดพล่านนะครับ เราจะเคี่ยวใช้เวลาประมาณ 1-2 นาที สูตรนี้ผมใช้นมถั่วเหลือง Lactasoy ไฮแคลเซียมสูตรเจ หวานน้อย เป็นตัวเพิ่มความเข้มข้นให้กับซุปนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยนะครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับ ใส่นมถั่วเหลืองลงไป 200 มิลลิลิตร นมถั่วเหลืองนะครับจะช่วยให้น้ำซุปของเราเนี่ยมีความเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้น แต่ขอย้ำนิดนึงนะครับว่าต้องเป็นสูตรหวานน้อยหรือไม่หวานเลยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำซุปเราเนี่ยจะติดรสหวานจนเกินไป หลังจากที่เราใส่นมถั่วเหลืองแล้วนะครับ อย่าลืมใส่ขิงที่เราหั่นไว้ลงไปด้วยนะครับ ปรุงรสด้วยมิโซะหรือเต้าเจี้ยวญี่ปุ่น 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ซีอิ๊วญี่ปุ่น 1 ช้อนชา เพื่อนๆสามารถปรุงรสด้วยพริกไทยหรือว่าพริกป่นได้ตามชอบเลยนะครับ ชิมรสชาติอีกครั้งแล้วก็เคี่ยวจนทุกอย่างเข้ากัน และนำไปพักไว้ ตั้งน้ำเดือดลวกเส้นอูด้งจนสุก เวลาต้มนะครับให้เพื่อนๆดูคำแนะนำข้างซองได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อนะครับจะมีเวลาที่ไม่เท่ากันครับ หลังจากที่ต้มเส้นอูด้งจนสุกแล้วนะครับ ก็สะเด็ดน้ำให้แห้ง ใส่น้ำมันงาพริกป่นเล็กน้อย แล้วก็งาขาวคั่วในชามที่จะเสิร์ฟ ใส่เส้นอูด้งที่ลวกไว้ ใส่น้ำซุปมิโซะลงไป ผมจะกรองด้วยกระชอนเล็กน้อยนะครับ หรือจะไม่กรองก็ได้นะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยเครื่องที่เราผัดไว้ ในคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่เห็ดหอมที่เราต้มไว้ลงไปนะครับ เพื่อนๆที่ชอบทานเห็ดหอมเนี่ย ก็หั่นเห็ดหอมแล้วก็มาตกแต่งจานได้เลยครับ ตกแต่งด้วยผักไควาเละหรือผักต้นอ่อนชนิดใดก็ได้นะครับที่เราชอบได้เลย โรยด้านบนอีกครั้งหนึ่งด้วยงาขาวคั่ว น้ำมันงาพริกป่นตามชอบได้เลยครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อูด้งซุปข้นมิโซะสูตรเจ บอกเลยนะครับว่าสูตรนี้อร่อยแล้วก็ เข้มข้นมากๆ
มาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ก่อนอื่นคนก่อนเลย อร่อยอ่ะ นี่ดูความข้นนะ โอ้ยข้นมากอ่ะ เค็มกำลังดี อร่อยด้วย สุดมาก เมนูนี้ต้องทำนะ เดี๋ยวผมโรยงาเพิ่มหน่อย ใครชอบกินงานะ นี่โรยไปเลย ทำเองกินเอง สูตรนี้นะบอกเลย ไปลองนะทุกคน แล้วจะไม่ผิดหวัง เผลอๆ ไม่อยากจะไปกินตามร้านเลย นี่ ขี้โม้จริง อร่อยอร่อยครับ ไปทำเลยนะสูตรนี้ ผักเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะครับ ใครที่ไม่ทานเจก็ใส่ต้นหอมกระเทียมลงไปหน่อยก็ได้นะครับ จะอร่อยกว่านี้เยอะเลยนะ แต่อันนี้ก็คือสุดแล้วนะ เห็ดนะครับ เพื่อนๆจะใช้เห็ดอะไรก็ได้นะ มาผัด แล้วก็พักไว้นะครับ อร่อยมากๆ เอามาใส่กับน้ำซุปแบบนี้ ความมันนะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะ นี่เลย Lactasoyไฮแคลเซียม ฮ่าๆนะครับ โฆษณานิดนึง นี่นะครับ ใส่ลงไป ได้ความข้นเลยดูดิ ไม่ต้องไปใช้น้ำซุปกระดูกหมูเลยนะครับ นี่ก็อร่อยเหมือนกัน ข้นเหมือนกัน แถมมีประโยชน์ด้วย ไฮแคลเซียมด้วยนะ ไปทำให้ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆที่ผมจะมาแบ่งปันให้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ ขอตัวกินอูด้งน้ำข้นๆก่อน